เมืองสุโขทัยสมัยแรกเริ่ม เมืองสุโขทัยที่ก่อตั้งสถาปนาขึ้นมาเป็นครั้งแรกเริ่มต้นในรุ่นสมัยปีพศ หนึ่งพันห้าร้อย นั้นได้ก่อเกิดขึ้นมาจากการร่วมมือร่วมใจของพวกชนชาติไทยอย่างแท้จริง โดยมี พระเจ้าจันทราชา องค์พระมเหสีมีชื่อว่า สุริยาเทวี ทรงเป็นพระผู้นำการก่อสร้างสถาปนาขึ้นเป็นพระองค์แรก โดยที่พระองค์ได้เป็นผู้ทรงให้พระราชทานชื่อของเมืองที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมานี้ว่า เมืองสุโขทัย ซึ่งมีความหมายถึงเมืองที่ชนชาติไทยเป็นสุโข คือเป็นเมืองที่พวกชนชาติไทยอาศัยอยู่อย่างมีความสุขสุโข ไทยอุดมสมบูรณ์พูนสุข และต่อมาพระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชโอรสผู้ทรงมีพระบรมเดชานุภาพที่สำคัญมากเป็นอย่างยิ่งพระองค์หนึ่งพระนามว่า พระร่วง สมเด็จพระร่วงเจ้าบรมราชาธิราช ได้เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยเป็นลำดับรัชสมัยแผ่นดินต่อมา จึงให้ชื่อเรียกว่า สมัยราชวงศ์สุโขทัยหนึ่ง หรือสมัยราชวงศ์พระร่วงหนึ่ง เพื่อความเข้าใจที่ไม่สับสน โดยให้ชื่อเรียกพระราชวงศ์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาภายหลังเมื่อปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ว่า ราชวงศ์สุโขทัยสอง หรือราชวงศ์พระร่วงสอง ซึ่งทั้งสองพระราชวงศ์ที่ต่างรัชสมัยแผ่นดินต่อกันดังกล่าวนี้ ต่างก็มีพระเจ้าแผ่นดินเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติสืบต่อกันมาเป็นจำนวนหลายพระองค์ด้วยกัน